สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง Nickymouth นะครับแล้วก็ช่วงเย็นวันพุธแบบนี้นะฮะเราก็มีนัดกันอีกเช่นเคยครับกับรายการประจำสัปดาห์อย่างรายการ SCP Story ครับ ถ้าหากว่าคุณเป็นคนหนึ่งนะครับที่ชอบเรื่องราวของความลึกลับความน่าสะพรึงกลัวแล้วก็ตำนานเนี่ยก็ห้ามพลาดที่จะกดติดตามช่อง Nickymouth นะครับรวมถึงเรื่อง SCP ด้วยครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับกิจกรรมแจกของที่ระลึกประจำเดือนธันวาคมก็ยังคงสามารถเข้าร่วมได้อยู่นะครับเพราะว่ามันจะหมดเขตวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีครับและสำหรับของที่จะแจกในเดือนนี้นะครับก็เป็นสเปรย์แอลกอฮอล์ครับผมจะมีผู้โชคดีทั้งหมดแปดคนด้วยกันซึ่งนิกจะมาจับฉลากในวันที่สามมกราคมปีหน้าครับวันนี้เราจะเข้าเรื่องกันอย่างรวดเร็วครับ SCP ย่อมาจากคำว่า Secure Contain แล้วก็ Protect ดังนั้น SCP องค์กรลึกลับที่ถูกก่อตั้งโดยรัฐบาลจากทั่วโลกเนี่ยจึงมีหน้าที่ในการกักเก็บดูแลแล้วก็ศึกษาข้อมูลของสิ่งมีชีวิตสิ่งของรวมถึงสถานที่ต่างๆที่ถูกระบุว่าเป็น SCP ครับแน่นอนครับว่า SCP นั้นได้กักเก็บสิ่งของหรือว่าวัตถุที่มีความผิดปกติมากมายจากทั่วโลกครับน้องๆเคยตั้งข้อสงสัยไหมครับว่าในบรรดาสิ่งมีชีวิตหรือว่าวัตถุผิดปกติเหล่านั้นเนี่ยมันจะมี SCP ตัวไหนไหมที่พยายามจะแหกการกักกันออกมาหรือว่ากักกันได้ยากครับในบรรดา SCP หลายพันรายการเนี่ยในวันนี้นิกได้พยายาม research แล้วก็รวบรวมข้อมูล SCP ที่มีแนวโน้มว่ามันจะแหกการกักกันออกมาหรือว่าหลบหนีมา ห้า SCP ด้วยกันครับซึ่งต้องขอบอกว่า SCP ทั้งหมดนี้เป็น SCP ที่กักกันได้ยากแล้วก็ถึงแม้ว่าจะกักกันได้มันก็เรียกได้ว่าสามารถที่จะแหกการกักกันหรือว่าแหกห้องขังออกมาได้อย่างง่ายดายเดี๋ยวเราลองไปดูกันครับว่า SCP ทั้งห้ารายการนี้จะมีตัวไหนที่อยู่ในใจของน้องๆกับเพื่อนๆหรือเปล่าครับถ้ายังไงก็กดไลค์กดแชร์กับวิดีโอนี้ครับแล้วก็เข้าไปพบกับ ห้า SCP ในวันนี้ได้เลยครับ SCP ศูนย์ เจ็ด หก Abel เรากำลังพูดถึง SCP ศูนย์ เจ็ด หก ซึ่งมันประกอบไปด้วยวัตถุสองสิ่งครับแล้วก็เหตุผลที่บ่งบอกว่ามันยากต่อการกักกันของสถาบันนั่นก็คือระดับคลาสของมันซึ่งมันอยู่ในระดับคลาส Keter ครับ SCP ศูนย์ เจ็ด หก หนึ่ง ถูกบ่งบอกว่ามันเป็นหินลูกบาศก์ขนาด สาม เมตร พื้นที่ผิวของมันนั้นถูกปกคลุมไปด้วยลวดลายสลักที่เป็นอารยธรรมที่เราไม่รู้จัก การตรวจสอบด้วยรังสีไอโซโทปนั้นระบุว่า มันมีอายุไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น ปีครับ มันมีประตูที่ถูกพันธนาการเอาไว้พร้อมกับการล็อกด้วยกุญแจถึง ยี่สิบ ตัวด้วยกัน และอุณหภูมิภายในครับอยู่ที่ เก้าสิบสาม เคลวิน ซึ่งจัดได้ว่ามันเย็นยิ่งกว่าจุดเยือกแข็งของน้ำอีกครับ ภายในลูกบาศก์นั้นมีโลงศพหินครับ ซึ่งภายในโลงศพนี้นั่นแหละครับคือปัญหาหลักของทางสถาบัน เพราะมันคือ SCP ศูนย์ เจ็ด หก สอง วัตถุที่มีลักษณะร่างกายเหมือนกับมนุษย์ ในทางเทคนิคเนี่ยเราจัดได้ว่าเขาตายไปแล้วครับ แต่ว่าเขาสามารถกลับฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยรูปร่างหน้าตาเขาจัดได้ว่าเป็นนายแบบได้เลยครับ เพราะเขาสูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบหก เซนติเมตร แล้วก็หนัก แปดสิบเอ็ด กิโลกรัม ดูแล้วเนี่ยน่าจะมีอายุประมาณ ยี่สิบ ปลายๆครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเขามีรอยสักทั่วร่างกายเลยครับ แต่สิ่งที่น่ากลัวมากสำหรับอมนุษย์ที่ตื่นขึ้นมาด้วยเหตุผลเพียงอย่างเดียวนั่นก็คือการฆ่ามนุษย์ทุกคนที่อยู่ใกล้ครับ ด้วยความสามารถของเขาที่แข็งแกร่งเกินต้านนั้นเป็นข้อพิสูจน์ว่าการหลบหนีจากการกักกันนั้นไม่ใช่เรื่องยากครับ เขาสามารถเจาะประตูเหล็กมีความรวดเร็วในการเคลื่อนที่ สามารถเปลี่ยนทิศทางวิถีกระสุน รวมถึงสามารถมีชีวิตอยู่ได้โดยที่ปราศจากออกซิเจนได้ถึง หนึ่ง ชั่วโมงครับ แล้วก็สิ่งที่น่าทึ่งแล้วก็แปลกประหลาดที่สุดสำหรับความสามารถของเขานั่นก็คือ เขาสามารถดึงมิดดาบออกมาจากมิติอื่นตรงไหนก็ได้ครับ นั่นส่งผลให้การปฏิบัติการที่จะยับยั้งหยุดเขานั้นเป็นเรื่องยาก ถึงแม้ว่าจะสูญเสียบุคลากรภายในองค์กรไปหลายคนครับ แต่ว่าอย่างน้อยครับ SCP ศูนย์ เจ็ด หก สอง ก็ถูกทำลายลงด้วยวัตถุระเบิดนิวเคลียร์ แล้วก็อาวุธที่มีประสิทธิภาพในการทำลายล้างครับ แต่ก็นั่นแหละครับ เขาสามารถฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้ แต่ก็อาจจะต้องใช้เวลาหลายปี และถ้าหากว่าเขาฟื้นขึ้นมา เขาก็คงทำเหมือนเดิมครับ นั่นก็คือหนีออกมาแล้วก็ฆ่าฆ่าฆ่าคนที่อยู่รอบตัวเขาครับ SCP หกแปดสอง Hard to Destroy Reptile SCP รายการนี้เนี่ยมันเป็นหนึ่งใน SCP ที่เป็นขวัญใจของใครหลายคนครับ และใครที่ชอบ SCP ตัวนี้เนี่ยก็ช่วยบอกเหตุผลนิดหน่อยนะครับว่าทำไมคุณถึงชอบ SCP ตัวนี้ ทั้งๆที่ตามบันทึกของทางสถาบันเนี่ยบ่งบอกเอาไว้ว่ามันค่อนข้างที่จะเกลียดชังสิ่งมีชีวิตอื่นๆด้วยซ้ำครับ ตัวตนของ SCP หกแปดสอง นั้นมันคือสัตว์เลื้อยคลานขนาดใหญ่ที่ไม่สามารถระบุได้ชัดเจนว่ามันคือสัตว์ชนิดไหน จะเป็นจระเข้ตัวเงินตัวทอง ไดโนเสาร์ หรือว่าเป็นกิ้งก่า ซึ่งหลายคนน่ะก็เลยติดปากเรียกมันว่ากิ้งก่าอมตะ เพราะว่ามันมีทั้งพละกำลังความเร็วแล้วก็การตอบสนองต่อปฏิกิริยารอบข้างสูงมากครับ ร่างกายของมันนั้นก็มีขนาดไม่แน่นอนครับ มันสามารถขยายหรือว่าลดขนาดของตัวเองได้ ที่สำคัญครับ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของร่างกายของมันนั้นกำลังเน่าเปื่อย แต่อย่าคิดนะครับว่ามันจะตาย เพราะว่ามันไม่สามารถสลายหายไปไหนได้ครับ ไม่น่าแปลกใจครับที่มันจะสามารถหนีออกมาจากสถาบันได้ เพราะว่า มันฉลาดมากครับ บุคลากรนั้นไม่ได้รับอนุญาตให้สนทนากับมัน เพราะว่าอาจจะทำให้มันโกรธแล้วก็อาละวาดครับ เพราะถ้าหากว่ามันหลุดออกมาทางองค์กรนั้นก็ต้องเสียบุคลากรหลายคนในการที่จะยับยั้งมัน จนกระทั่งข้อมูลล่าสุดครับ ระบุเอาไว้ว่าทางองค์กรนั้นมีความต้องการให้กำจัดมันอย่างเร็วที่สุดครับ และตอนนี้เขาก็ยังไม่รู้ว่าวิธีไหนที่จะสามารถกำจัดมันได้ ทางสถาบันนั้นจึงต้องกักกันมันด้วยการแช่มันไว้ในของเหลวที่มีฤทธิ์เป็นกรดเพื่อให้ร่างกายของมันนั้นย่อยสลายแล้วก็ recover วนอยู่อย่างนั้นครับ แต่นั่นก็ไม่สามารถที่จะใช้เป็นการทำลายล้างมันในระยะยาวได้เลยครับ SCP หนึ่งศูนย์สี่แปด The Builder Bear ตุ๊กตาหมีน้อยที่น่ารักตัวนี้มันเคยเป็นขวัญใจแล้วก็เป็นที่รักของใครหลายๆคนในสถาบันครับมันมีความสูงเพียงแค่หนึ่งฟุตเท่านั้นครับและถ้าหากว่าดูจากภายนอกเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรที่ผิดปกติเลยครับมันสามารถเคลื่อนไหวแล้วก็สามารถสื่อสารผ่านท่าทางและถึงแม้ว่ามันจะดูโง่ๆครับแต่มันก็เป็นที่รักของทุกคนและพวกเขาก็อนุญาตให้มันเดินเล่นอยู่ภายในสถาบันได้โดยที่ไม่มีใครสังเกตถึงความผิดปกติครับหลังจากผ่านไปเจ็ดเดือนทางสถาบันเริ่มรู้ว่ามันใช้ความน่ารักของมันนั้นเป็นเครื่องมือในการถ่วงเวลาให้คนในสถาบันนั้นเกิดความเชื่อใจและมันก็รวบรวมวัตถุครับเพื่อสร้าง SCP หนึ่งศูนย์สี่แปด A B แล้วก็ C ซึ่งไอ้เจ้าสามตัวนี้เนี่ยมันมีพฤติกรรมที่รุนแรงต่อมนุษย์อย่างสุดโต่งเลยครับ หนึ่งศูนย์สี่แปด เอ เป็นตุ๊กตาหมีที่มีใบหูปกคลุมไปทั่วร่างกายคือสยองขวัญอันตรายที่เกิดจากมันนั้นก็คือผู้ที่ถูกผลกระทบนั้นจะเสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจเพราะว่ามีการเจริญเติบโตของใบหูปริศนาที่เกิดขึ้นอยู่ในระบบทางเดินหายใจครับ SCP หนึ่งศูนย์สี่แปด บี นั้นมีลักษณะคล้ายกับ หนึ่งศูนย์สี่แปด ทุกประการแต่ดูเหมือนกับว่าผิวของมันจะไม่สม่ำเสมอครับเพราะว่าเหมือนกับมีอะไรอยู่ภายในตัวของมันและจากการตรวจสอบตามตะเข็บที่ปริครับพบว่ามีอวัยวะภายในของมนุษย์อยู่ข้างในครับส่วนเจ้า SCP หนึ่งศูนย์สี่แปด ซี นั้นถูกสร้างจากเศษเหล็กและหลังจากที่มันเปิดเผยตัวตนออกมาสร้างความโกลาหลในองค์กรมันก็หลบหนีไปอย่างไร้ร่องรอยครับแต่ทางสถาบันนั้นเชื่อว่ามันยังอยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่งในไซต์ยี่สิบสี่แต่ถึงจะอย่างนั้นก็ตามครับถ้าหากว่าเราอยากจะมีตุ๊กตาหมีสักตัวหนึ่งเข้ามาไว้ในบ้านเนี่ยหลังจากนี้เราอาจจะต้อง ดูให้ดีครับ SCP หนึ่งศูนย์หก The Old Man SCP รายการนี้นั้นถูกพูดถึงในหลาย ๆ วิดีโอของ SCP Story ครับ ชายชราคนนี้มีความน่ากลัวขนาดไหนถึงได้เข้ามาใน list ของ ห้า SCP ที่อาจจะหลบหนี แต่พื้นฐานอย่างหนึ่งครับ แน่นอนว่าไม่มีใครที่ชอบการกักกันหรือว่าการกักบริเวณ จะเด็กจะผู้ใหญ่หรือว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดไหน นั่นหมายถึงรวมถึงชายชราคนนี้ด้วยครับ ทางสถาบันนั้นต้องสูญเสียงบประมาณในการสร้างห้องกักกัน SCP ตัวนี้ เพื่อให้พวกเขาแน่ใจว่าห้องกักกันของพวกเขานั้นมีประสิทธิภาพ แล้วก็มีความสามารถพอที่จะกักขังชายชราคนนี้เอาไว้ได้ แต่พวกเขาไม่รู้ครับว่าชายชราคนนี้อันที่จริงแล้ว เขาสามารถหนีออกมาจากห้องกักขังราคาแพงห้องนี้เมื่อไหร่ก็ได้ครับ ลักษณะโดยทั่วไปของ SCP หนึ่งศูนย์หก นั้นก็คือชายชราคนหนึ่งที่ดูเหมือนเป็นชายชราสูงอายุ ร่างกายของเขาเนี่ยเริ่มเสื่อมโทรมเน่าเปื่อย แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่แข็งแกร่งนะครับ เพราะเขาสามารถกระโดดปีนขึ้นไปบนกำแพงแล้วก็ห้อยหัวลงมาได้เหมือนกับแมงมุม และเขาก็สามารถลากเหยื่อเข้าไปในกระเป๋าของเขาที่เป็นเสมือนอีกมิติหนึ่งได้ครับ และสาเหตุที่เขาจะสามารถหนีออกมาจากห้องกักขังได้นั่นก็เป็นเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างหรือว่าใครก็ตามที่เขาสัมผัสนั้นจะย่อยสลายแล้วก็ถูกกัดกร่อนให้เน่าเปื่อยได้ เรียกได้ว่าเหล็กก็ขึ้นสนิม อิฐหรือว่าปูนก็ผุพัง จึงคงไม่ใช่เรื่องยากใช่ไหมครับ ที่เขาจะออกมาเดินเล่นข้างนอก SCP หนึ่งสี่สี่ศูนย์ The Old Man from Nowhere ชายชราอีกคนหนึ่งที่ถูกจัดให้อยู่ในคลาส Keter เขาคนนี้ครับก็เป็นอีกคนหนึ่งที่มีคุณสมบัติที่น่ากลัว และนั่นก็เป็นเหตุผลทำให้นิกต้องหวาดระแวงคนแก่หรือว่าลุงข้างบ้านไปเลยครับ เขาคนนี้นั้นอาจเป็นชายชราอายุ แปดสิบ ที่ดูไม่แก่เท่าอายุจริง และเขาก็ปฏิเสธคำถามที่เกี่ยวกับตัวเขาว่าเขาเป็นใครหรือว่ามาจากไหนคำถามพวกนี้นั้นไม่เคยได้รับคำตอบจากเขาเลยครับ คุณสมบัติที่ผิดปกติอีกอย่างหนึ่งของเขานั้นก็คือ การสัมผัสกับมนุษย์วัตถุใดๆ หรือว่าสิ่งมีชีวิตที่มนุษย์เป็นคนสร้างขึ้น จะต้องถูกทำลายครับ ยกเว้นตัวเขาเอง แล้วก็เสื้อผ้าต่างๆที่เขาเป็นเจ้าของ การพยายามกักกันขององค์กรนั้นนำไปสู่ความล้มเหลวหลายครั้ง องค์กรเนี่ยต้องสูญเสียทั้งงบประมาณแล้วก็ชีวิตของบุคลากร ถึงแม้ว่า SCP หนึ่งสี่สี่ศูนย์ จะไม่ได้ต่อต้านต่อการกักกัน แต่คุณสมบัติประหลาดนี้ก็เกิดขึ้นเองโดยที่เขาไม่สามารถควบคุมได้ครับ เอาละครับทุกคนและนี่ก็คือ ห้า SCP ที่มีแนวโน้มว่าจะหนีออกมาจากการกักกัน มี SCP ตัวไหนที่อยู่ในใจของเพื่อนๆกับน้องๆไหมครับ เพราะว่านี่ก็คือไม่ใช่ทั้งหมดของ SCP ที่สามารถหลบหนีออกมาจากการกักกันได้ ซึ่งอันนี้จริงแล้วเนี่ยก็มี SCP อีกหลายตัวครับที่ถ้าเขาจะหลบหนีออกมาเนี่ยมันง่ายมากเลยครับ ซึ่งเอาไว้ในโอกาสหน้าวิดีโอหน้าเนี่ยนิกจะรวบรวมมาเล่าให้กับเพื่อนๆแล้วก็น้องๆฟังครับ ถ้าหากว่าชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับนิกนะครับ เพราะว่าการกดไลค์กดแชร์ของน้องๆนั้น มีความสำคัญกับนิกมากเลยครับ และพบกับเรื่องราวของ SCP Story ได้ใหม่ในปีหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ